เราอย่าเอาผลสัมฤทธิ์ของปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วมาสรุปผลเลยว่าไม่มีน้ำมันจะทำให้เกิดหนอนกอเนี่ย ผมว่ามันยังเป็นเหตุผลที่เก็บข้อมูลไม่มากพอเนาะ บางโซนบางพื้นที่อะเพื่อนๆ มีน้ำขังอยู่ตลอดเวลานี่แหละ แต่ก็ยังเกิดปัญหาหนอนกออยู่ตลอดเวลาเลย หรือบ้างบางทีพื้นที่ที่อยู่ที่โขดที่สูงเนี่ย ก็ยังเกิดปัญหาหนอนกออยู่ตลอดเวลาเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมพยายามฝึกให้ทุกคนน่ะเรียนรู้จากการสังเกต เรียนรู้จากการพิจารณาให้ถี่ถ้วนให้ละเอียด คือไม่ใช่ว่ามาเห็นสาเหตุที่มันเกิดขึ้นกับต้นข้าวแบบนี้แล้วเราก็บอกว่ามันเป็นหนอนกอ มันเป็นเชื้อรา ในบริบทของปัญหาที่เกิดขึ้นนะ แบบนี้ถูกไหมครับ ไม่ถูกครับ เพราะจริงๆแล้วคุณควรจะรู้ก่อนที่สัญญาณนี้จะเกิดขึ้นซะอีกด้วยซ้ำครับ ถูกไหมครับ รู้แบบนี้มีประโยชน์อะไรครับ ต่อให้รู้หรือไม่รู้มีประโยชน์อะไรครับ ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะมันเนี่ย มันไม่มีอะไรอยู่แล้วครับเนี่ย เห็นไหม มันไปเป็นผีเสื้อไปสมมติแล้วครับ มันมีอะไรอยู่อีกอะไม่มีแล้ว แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร ในเมื่อรู้ไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร ก็ไม่ต่างอะไรกับปัญหาของเชื้อราครับ สัญญาณเกิดขึ้นแล้ว เห็นประจักษ์ด้วยตาแล้วนู่นนะถึงสรุปได้ว่ามันเป็นเชื้อรา ก็เหมือนกับปัญหานี้แหละครับ มันไม่ได้เกี่ยวว่ามันจะเป็นที่แห้งหรือมันไม่เป็นที่แห้งหรอกครับ ถ้าเราเห็นสัญญาณของผีเสื้อสีน้ำตาลน่ะ เวลาเราตรวจนา นี่ไงครับ สะท้อนอีกไหมครับ สะท้อนสิ สะท้อนว่าคุณปล่อยปละละเลยนาข้าวคุณมากเลย คุณแค่ฝากสารเคมีไว้เป็นยามเฝ้านาคุณ แล้วสรุปแล้วมันได้ไหมครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ ถ้ามันได้ มันจะเกิดปัญหาแบบนี้ได้ไงอ่ะ จริงไหมครับ นี่ครับคือสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องการทำนาข้าวให้ละเอียดมากเป็นพิเศษ มันถึงจะทำให้คุณตกผลึกกับหลาย ๆ เรื่องที่มันเป็นปัญหาน้ำเน่าว่างั้นนะ ปัญหางี่เง่า ปัญหาปัญญาอ่อนอะที่เราเจอกันอยู่ทุกปีทุกชาตินะครับ กับการทำนาข้าว ก็อยากจะฝากทุกคนไว้นะครับว่า เมื่อเราพบสัญญาณที่ไม่ดีกับผีเสื้อที่ลงนา ไม่ว่าจะเป็นที่ลึกที่ลุ่มอะครับ ก็ให้ตัดสินใจตัดวงจรมันเสียนะ เราตัดวงจรเนี่ย เราจะใช้สารกลุ่มไหนในการตัดวงจร มันมีเยอะมากอะเพื่อนๆ แต่หลักๆที่ผมใช้เองอะนะครับ ที่ตัดวงจรนี่นะ ตัดวงจรผีเสื้อของหนอนกอเองนะ ผมก็จะใช้ในกลุ่มที่อยู่ในคอมเมนต์นี่แหละครับ